แก้มหน่อย หอมหอมฝรั่งเศส หอมฝรั่งเศส หอมไทย หอมหรือสังขี้มูก <laughs> นี่แกงไตปลาก่อนนะคะ แกงไตปลา โอ้ชิ้นปลา วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญวันแม่แห่งชาติค่ะ ก็จะได้ยินเสียงเพื่อนบ้านนะคะ มานั่งทานข้าวกันข้างนอกค่ะ ปกติวันอาทิตย์เนี่ยจะเงียบๆนะคะ อยู่ใครอยู่มันค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยนะคะ ลูกหลานก็จะมาเยี่ยมพ่อกับแม่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับวันแม่นะคะ ก็คือดอกไม้ค่ะ ลูกๆก็จะซื้อดอกไม้มาให้แม่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติของชาวฝรั่งเศสค่ะ วันแม่แห่งชาติของชาวฝรั่งเศสนะคะ จะจัดขึ้นประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ด้วยปีนี้เนี่ยปลายเดือนพฤษภาคมมีวันสำคัญหลายวันนะคะ ก็เลยเลื่อนออกไปมาจัดขึ้นต้นเดือนมิถุนายนแทนค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ส่วนวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็จะจัดขึ้นหลังวันแม่2 อาทิตย์ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นวันอาทิตย์เหมือนกันค่ะ ไปวันนี้นะคะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ
ฝนจะตกครับ
ลูกโตดีค่ะ สงสัยใกล้หามแล้วนะคะ อึ๊บ นี่ข้างๆก็เป็นวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงาม ไม่ดกแต่ก็พอเก็บอยู่ค่ะ เอาไปแกงเขียวหวานนะคะนี่ตรงนี้ก็มีลูกไม่ค่อยดกแต่ว่าโตแล้วค่ะ นี่ เก็บได้ตามสบาย เก็บไปพอแกงนะคะ ก็จะเอาไว้กินสุกด้วยนะคะ ลูกโตมากแล้ว นี่ เสียงอะไรส่วนตรงนี้ก็เป็นเอ็กลีสหรือว่าโบสถ์นะคะ ที่นี่จะมีการทำพิธีแต่งงานแล้วก็งานศพค่ะ นี่ค่ะ ที่โบสถ์แห่งนี้นะคะ วันนี้อีหลาจะมาเลือกซื้อดอกไม้ให้แม่นะคะ เนื่องในวันแม่ค่ะ
Les orchidées.
ให้ใครลูก สีนี้เลยใช่ไหมคะอุ้ย ขอบคุณค่ะ
C'est encore plus beau que ça. Les orchidées. Élise, qu'est-ce que t'en penses?
โอ้
C'est beau, hein? C'est beau que ça.
ซิโบ สวยมาก อันนี้ให้ใครคะลูก ให้มามีเหรอ ดอกไม้สำหรับวันแม่นะคะ อันนี้เป็นช่อดอกไม้ค่ะ อันนี้เป็นแบบใส่แจกันนะคะ สวยๆ อ่ะเปลี่ยนแล้วเหรอลูก เปลี่ยนเป็นให้มามีสีนี้ สวยเหมือนกันไม่เป็นไร ได้มาแล้วค่ะ ลูกฟิกอ่อนนะคะ วันนี้เราจะทานขนมจีนกันนะคะทำหลายน้ำยาเลยค่ะวันนี้ แกงเขียวหวานไก่ใส่ลูกฟิกอ่อน น้ำยาป่า แกงไตปลา แล้วก็แกงกะทิใส่ไก่ค่ะ เอามาแค่นี้พอนะคะ นี่อะไร นี่เน่า แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ มะเดื่อฝรั่งหรือว่าลูกฟิกนะคะ ก็จะไม่ฝาดเหมือนมะเดื่อบ้านเราค่ะ ไม่มีแมงด้วยนะคะ ดูข้างใน นี่ค่ะนำไปแกงแทนมะเขือเปราะ รสชาติจะออกหวานนิดๆแล้วก็หอมๆค่ะ เก็บสะระแหน่ไปทานกับขนมจีนค่ะ ยอดยาวแล้วค่ะ ยอดอวบอวบงามงามค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันค่ะ ตกหนักด้วยนะคะ นี่โดนฝนแล้วล้มหมดเลยต้นหอมใหญ่ไหม กุหลาบโดนฝนค่ะ ฝนตกหนักทุกวันเลย สีชมพูก็มีนะคะ โอ้ย กิ่งกุหลาบหัก ดอกสีโอโรส โอ้ยหักซ้ำ ได้เก็บทานเรื่อยๆแล้วค่ะ วันละ 4-5 ลูกนะคะ ต้นเล็กๆแต่ก็ดกอยู่ค่ะ สุกไม่พร้อมกันเลย ไม่ต้องล้างค่ะ ฝนตกทุกวันนะคะ ขนมจีนทำเป็นก้อนแบบนี้จะได้จับง่ายๆค่ะ วันนี้เน้นผักนะคะ ผักเยอะๆ หลายๆอย่างค่ะ วันนี้เราทำน้ำยา4หม้อเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาป่าตีนไก่ของอีหลาค่ะ นี่นะคะ ได้เวลาแกะหอยแมงภู่แล้วนะคะ หอยแมงภู่วันนี้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ อวบๆนะคะ นี่ค่ะ หม้อนี้ก็คือน้ำยาแกงไตปลานะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใบมะกรูด น้ำพริกแกงไตปลาค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักไปเลยค่ะ วันนี้จะทำไข่เจียวผักด้วยนะคะ ผักเริ่มสุกก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ไตปลาข้นๆ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดไก่พอสุกนะคะ ใส่พริกหวานลงไปเพิ่มสีสันค่ะ น้ำปลา เกลือนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่เนยลงไปนะคะ เราจะแบ่งใส่ชีสด้วยค่ะ เอาไว้ชิมนะคะ ส่วนนี้ เป็นหอยแมงภู่อบเนยนะคะ ฝีมืออีหลาค่ะ ใส่เลยลูกใส่ชีสอุ้ยท่าทางจะเหนียวเหนียวนะเนี่ย ตรงส่วนนี้เลยค่ะ เขย่าเขย่าหน่อยนึงจ้า มาถึงขั้นตอนการทำไข่เจียวผักค่ะ ไข่ไก่3ฟองนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่เจียวผักแตกขาดออกจากกัน ใส่แป้งมันลงไปค่ะ วันนี้ยายไหมใช้แป้งมันตราต้นสนนะคะทำได้ทั้งของหวานและก็ของคาวค่ะ ใส่ลงไปเลยประมาณ1ช้อนชา แป้งเนียนละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ ละลายแป้งนะคะ ไข่เจียวผักที่สวยงามนะคะ ไม่แตกไม่ขาดค่ะ ถ้วยนี้เป็นแกงไตปลาข้นๆค่ะ แกงไตปลาใส่มะเขือเปราะ ฝรั่งจะทานแกงกะทินะคะ ฝรั่งทานไม่ได้หรอกค่ะ เผ็ดนะคะ แกงไตปลามันต้องเผ็ดๆถึงจะอร่อย ส่วนนี้ก็คือแกงกะทิไก่นะคะ แบบไม่เผ็ดค่ะ ฝรั่งทานได้ค่ะ คือมีแต่แนวเป็นตาแสบอยู่เนาะมื้อนี้ น้ำยาขนมจีนสี่ภาค เอ๊ะสี่ภาคเหรอ ไม่มีน้ำเงี้ยวค่ะ <laughs> น้ำยาขนมจีน3ภาคนะคะ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคกลางค่ะ ขาดน้ำเงี้ยวนะคะ ไม่งั้นจะมีภาคเหนือเลยค่ะ น้ำเงี้ยวเอาไว้คราวหน้านะคะ ไข่เจียวก็จะติดกันแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารับประทานนะคะ ไข่เจียวผักหอมๆค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ แมงวันเริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็เลยให้ไอ้บุญเถิงมาช่วยไล่แมงวันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเนื่องในวันแม่ของเรานะคะ เป็นเมนูขนมจีนนะคะ
Je sais pas pourquoi j'ai toujours.
Notre fête à nous, hein.
โอ้ย c'est gentil merci beaucoup มีซื้อดอกไม้มาฝากในวันแม่ค่
Et puis on va pas le porter.
C'est belle.
ะ โอ้ toi aussi toujours beau
Oh, tu parles moi.
สวยมากๆเลย ค่ะ
La fiche de François.
มามี มามี ด้วย
Oh, que c'est joli.
C'est la même couleur มามี
C'est rare bleu comme ça, parce que moi, elles sont blanches, tu sais.
เฮ้ย
Ouais, mais
Mon chéri.
Qu'est-ce qui va les bleus qui les
เอาล่ะหอยแมลงภู่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ça?
มารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
Ah, bon appétit à tous et à toutes.
อาหารเราเยอะแยะเลย มีแหนมด้วยนะคะ มีปอเปี๊ยะด้วยค่ะ ขายไม่หมดนะคะวันเสาร์ นี่หมูเอาลูกหยิบเลย
Il n'y a aucune comparaison.
On va goûter.
อันนี้ coquille vous pouvez mettre ensemble.
Ok, les coquilles dedans.
อันนี้เป็นอบชีสนะคะหอยแมลงภู่อบชีส ปกติต้องรับประทาน กับขนมปัง
Très bon.
C'est Elise qui l'aide.
Il est très joli.
Oh, ce que tu as là, tu m'as fait voir. C'est tout beau, hein. Le bracelet là aussi. Ce que je préfère, moi, c'est ça.
Moi aussi.
Toi aussi?
Fromage très bon อ่ะ
Très bon.
ป๊าป๊าป๊าปี
Oui.
Fromage ของนี้ Là c'est tout pas manger hein. C'est un
Bœuf. À part ça, tout va bien?
Ouais, ça va, ça va, merci.
Pascal, ce dos?
Ça va.
Ce dos?
Ta mère, ça va?
J'ai un petit peu mal au dos.
Ouais,
Oui, ça va, merci.
avec l'humidité de tout le temps. Non. Ça se répercute, hein.
Papa, commande.
Non, merci.
Daddy, mamie.
Délicieux. Ils sont bons, ces moules. Il est très bon le bouillon maïs.
Merci mamie
Il est très bon.
Merci ทาน เลยค่ะ
Il fait toujours bien le bouillon, toi.
อันนี้ก็คือหนังไก่ทอดนะคะ คุณปู่ชอบค่ะ มีแกงเขียวหวาน
Ah, il est bon le bouillon, ça.
Délicieux.
Ah.
นี่แกงไตปลาก่อนนะคะ แกงไตปลาโอ้ชิ้นปลาไปเลย
T'as pas mis les baguettes? Non, pour ça.
No fourchette celui-là avec fourchette แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ รวมกันไปเลย
Tu finis pas la soupe?
Non, ben après, il y a presque plus rien.
ปะปีลงมือแล้วค่ะ
T'as pas eu de soupe?
Elles sont passées à la javel.
Ouais.
Pimenté, Élise?
Oui.
Ce que tu mets?
ลืมไข่เจียวผักค่ะ ยังก็รสชื่อบี
Moi, j'ai pas pimenté.
Si, si, si.
Moi, j'aime bien les galets boucles aussi.
Oui, non, mais le visage très fin, hein, très, très, très joli, ouais, très, très fin le visage.
Ah oui.
D'ailleurs, pommes de terre pour beaucoup de légumes.
อะไรค่ะมี
<laughs>
Merci, Marie.
อีลิสปิดไปมาลูกปิดครัวไป
Il est passé.
แกงเขียวหวานก็อร่อย พี่ลาไปเอาอะไรในครัว เอาอะไรลูก
Mais où?
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราก็วางไปข้างล่างนะลูกนะ
Oui.
เอาน้ำปลา
Je mets ça par terre, s'il te plaît. Kaline, elle voulait pas.
Donc Aline, elle est rentrée dans la maison, mais après, elle est arrivée Pupus.
คุณปู่หมดถ้วยแล้วค่ะปะปีเอาไปชิมดู เอาถ้วยนี้เอาปะปี
Merci.
อร่อยนะ
อร่อยมากครับ
Non.
Parce qu'on parlait des médecins avec Morel. Il dit, il parlait pas des oculistes. J'ai demandé un rendez-vous parce que ma femme, elle a mal aux yeux, il m'a dit. Et au mois de novembre, j'ai dit, mais vous avez vu Meya, mais c'est lui que j'ai vu. Ah, puis oui, il m'a dit. Alors elle veut que je l'amène à Aix, mais moi, j'ai pas le temps, il me sort. Donc je suppose qu'il s'est marié.
Il manipule
ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ช่วงบ่าย
l'information.
เป็นแบบนี้เป็นเดือนๆแล้วค่ะ
Hein?
Il manipule l'information.
Je sais.
การินไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ฝนตกปกตินางจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
Et puis, comment poser la question aussi?
นะคะช่วงหน้าร้อน
Vous préférez que ce soit Macron qui soit président ou Madame Le Pen, par exemple?
มานั่ง ตรง เก้าอี้ปู่เก้าอี้วางขาปู่
Macron. Comment poser la question pour les professeurs engagés
ลิงน้อยอ่ะเอาให้นั่ง อันนั่ง
pour faire bien voir? Elle a dit, c'est un gars
นั่งหนึ่งขึ้นได้ไหมหนึ
Macron, elle a dit,
Oui.
่งสอง
c'est juste étudiant,
อะไรถือกล้องอะ
il n'est pas comme vous.
อะไรถือกล้อง
Et je peux l'avoir
อย่าฟาดโปกใส่หัวแม่เด้อ ดูพี่น้องคะ
très moyen au niveau des frais scolaires.
อีหลากี่กิโลลูก
Et c'est prendre pour lécher, pour
37.
37 กิโลนะคะ
faire pour lécher les personnes âgées.
เนี่ยไหมจะแบกได้หรือเปล่าหนึ่ง
Il a dit, mais c'est un.
สอง
Il n'y a pas grand-chose.
ป้าดอีหลาหนักอีหลี
Allez. Allez.
หนึ่งสอง
Intelligence.
อุ้ยแบกได้แบกได้อยู่แบกได้อยู่เห็นไหม
Mamie,
Chérie.
regarde.
Je vais laisser
Oh là là.
sur la table, la vidéo.
แบกได้ เห็นไหม แม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก ใช่ไหมลูก
Oui.
ทำอาหารก็อร่อยใช่ไหมคะหอมแก้มหน่อยหอมหอมฝรั่งเศสหอมฝรั่งเศสหอมไทยหอมหรือสังขี้มูกเมื่อวานนี้ก็ตกทั้งคืนดอกกุหลาบก็กิ่งหักหลายกิ่งอยู่นะคะบอกสิสวัสดีค่ะอะไรสักพูด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อการินค่ะอายุ5 ขวบเหรอ4 หรือ 5 4 ขวบค่ะอายุ4 ขวบนะคะชอบหยอกนะคะนี่นี่
C'était un samedi, j'ai pas le choix. Si ça avait été le magasin me le portait, j'aurais fait. Je voulais tenir voir la télévision pour les dimanches.
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
Tu vois pas?
ตลกจัง หยิบเลยหยิบนี่
Oui, d'accord, mais des fois, tu prends, tu prends n'importe quoi.
กินเลย
ทำไมเขากิน
ที่ฝรั่งเศสก็มีช้อนใหญ่นะคะมีส้อมแล้วก็มีช้อนเล็กค่ะแล้วก็มีมีดด้วยนะคะแล้วทำไมฝรั่งเศสเขาไม่ใช้ช้อนทานข้าวเหมือนคนไทยนะคะนี่คือคำถามยอดฮิตค่ะถ้ายายไหมเป็นท่านผู้ชมนะคะก็จะงงๆอยู่ค่ะว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ช้อนทานข้าวจะได้ทานง่ายและอิ่มง่ายแล้วก็สะดวกในการทานด้วยค่ะอาหารฝรั่งเศสนะคะส่วนมากจะเป็นอาหารแห้งๆนะคะสปาเกตตี้สลัดสเต็กพิซซ่าส่วนมากก็จะเป็นอาหารแห้งๆค่ะไม่มีอาหารน้ำซดโก๊กๆเหมือนบ้านเรานะคะไม่มีต้มอึ่งไม่มีแป๊ะซะไม่มีต้มยำกุ้งไม่มีต้มโคล้งไม่มีอาหารแบบต้องซดน้ำนะคะถ้าจะเป็นอาหารที่มีน้ำหน่อยก็คือเนื้อสัตว์ยัดไส้ผักแล้วก็อบด้วยซอสมะเขือเทศนะคะก็ อาหารที่ตุ๋นนะคะ ก็จะมีน้ำคลุกคลิกนะคะ ก็จะมีน้ำคลุกคลิกอยู่ในจานนะคะเขาก็เอาขนมปังเนี่ยค่ะ ขนมปังบาเก็ตนะคะ เอามาชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาจิ้ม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 แล้วก็ทานนะคะ ก็คือเป็นอาหารที่ไม่ได้ถึงกับใช้ช้อนซดนะคะ ส่วนช้อนใหญ่มีไว้ทำไม ช้อนใหญ่นี้เอาไว้ทานซุปผักค่ะ ซุปผักที่ยายไหมเคยโชว์ให้ทุกท่านดูบ่อยๆนะคะ ที่ปู่กับย่าซื้อมานะคะ เป็นซุปฟักทอง แครอทผักต่างๆนะคะ ก็จะใช้ช้อนเนี่ยค่ะซดนะคะ ส่วนช้อนเล็กนี้นะคะ เอาไว้ทานขนมกับเค้กค่ะ แล้วทำไมไม่แนะนำให้ครอบครัวใช้ช้อนกันยายไหมเคยแนะนำอยู่ค่ะ แต่ก็เห็นว่าทุกคนถนัดที่จะใช้ส้อมนะคะ ยายไหมก็เลยไม่เป็นไรค่ะ ก็ตามใจทุกคนนะคะ เอาที่ตัวเองถนัดค่ะ ส่วนยายไหมก็นี่เลยค่ะ ช้อนนะคะ ทานง่ายอิ่มเร็วดีค่ะ ส่วนอีหลานั้นก็บางครั้งก็ใช้ช้อน ใช้ส้อม นางใช้ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ